เหมือนว่าทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบใช่ไหมครับ แต่พวกของพระเอกได้มาเจอดอนนี่พอดี ทีนี้ก็เสร็จสิครับ โดนไปหนึ่งดอก สอง ดอก สาม ดอก สี่ ดอก ห้า ดอกล่อเอาซะตากูเหลือกเลย ดอนนี่ก็ยอมพูดหมดเลยนะครับ พวกมันอยู่ลานทิ้งขยะที่นั่นเป็นจุดนัดพบ และหนึ่งในแก๊งของเมอรี่เมนที่เห็นเหตุการณ์ที่ดอนนี่โดนจับก็โทรไปหาเมอรี่เมนและบอกว่าดอนนี่นั้นเกมแล้ว และพอเรรู้ข่าวก็รีบตัดสายทิ้งทันที ก่อนที่พวกเขาจะหนีออกจากที่นี่ไม่อย่างนั้นพวกเราเกมแน่ แต่ดูเหมือนว่าโชคชะตาจะลิขิตให้พวกเขาต้องยิงกันจริงๆ เพราะเส้นระหว่างทางหนีมันดันมีรถติดจำนวนมาก ทีนี้ก็งานงอกสิครับเพราะพวกของพระเอกได้ไล่หลังมาแล้ว ซึ่งพอเรได้เห็นรถของพวกพระเอกหน้าก็ถอดสีเลยนะครับ แปลว่าต้องมีฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งตายไปสักข้างหนึ่งก่อน ส่วนทางฝั่งของพระเอกเราจะรอให้รถไปไม่ได้ ตอนนี้เป็นโอกาสของเราแล้ว ต้องรีบเข้าไปจับกลุ่มพวกมัน ไม่รอช้าฮะ พวกของพระเอกก็ได้จัดกำลังกันเพื่อเข้าไปจับกลุ่มพวกเมอรี่เมน ส่วนพวกของเมอรี่เมนที่รู้ว่าพวกของพระเอกลงรถมาแล้วก็ไม่รอช้าให้เข้ามาจับกลุ่มหรอกครับ เพราะฉะนั้นแล้วไปลุยกันเลย โดยการเตรียมของหนักมาเซอร์ไพรส์พวกพระเอก ง่าย ๆ เลยขอ